ซึ่งโดยปกติแล้วสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของลำดับการคิดแล้วก็ลำดับของการวางแผน โดยคนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหรือจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดมานานแล้ว มักจะเข้ามาตลาดด้วยอาการแบบเบลอๆเปิดพอร์ตแล้วก็ซื้อ พอซื้อไปเสร็จแล้วก็ไปคิดเอาว่าเออหุ้นตัวนี้ดีดีเพราะอะไรหรือว่ามันแย่มันแย่เพราะอะไร แล้วก็ไปจับ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ห้าสิบหกขีดสอง ไปฟัง Opp Day ไปประชุมผู้ถือหุ้น จนทำให้หลงลืมลำดับความคิดที่มันสำคัญที่สุดในขั้นแรกก็คือการวางแผนหรือกลยุทธ์ที่เราอยากจะเดิน ซึ่งมันทำให้เกิดความสูญเสียทั้งเรื่องของสภาวะจิตใจเมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จ หรือมันอาจจะเกิดเกิดความลำพองใจเมื่อมันประสบความสำเร็จในช่วงเวลาหนึ่งจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คาดไว้ นั่นหมายความว่าเราไม่เคยวางแนวทางที่ชัดเจนแล้วเราจะภูมิใจกับสิ่งที่เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะตามหลอกหลอนท่านในอนาคตอย่างแน่นอนให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าหากท่านไม่ได้มีแบบแผนแล้วก็ไปสูญเสียความรู้สึกหรือไปซื้อหุ้นใดหุ้นหนึ่งแล้วมันเกิดลงขึ้นมา ก็ยิ่งทำให้แย่ยิ่งไปใหญ่เพราะว่าท่านไม่มีหลักไม่มี หลังพิงเพราะไม่รู้ว่าต้นตอของการถือหุ้นตัวนั้นมันคืออะไรถึงแม้ในใจจะมีความคิดรู้สึกว่าเออฉันซื้อเพื่อปันผลแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วในการลำดับขั้นตอนมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องแล้วเพิ่งมาคิดเอาภายหลัง ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆหลายคนว่าณวันนี้ถ้าหากท่านเนี่ย เดินเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วอย่าลืมสิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับคุณอย่างคุณพี่โน่เนี่ยรายงานตัวขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมในสิ่งที่ท่านทำอยู่ณวันแรกที่เดินเข้ามาในตลาดก่อนว่าท่านทำอย่างไรอย่างเช่นผม ถามตัวผมเองเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมซื้อเพื่อกินเงินปันผลครับผมก็จะตอบด้วยความชัดเจนฉะนั้น เหตุและปัจจัยของการถือและการถัวหรือการคัดทิ้งจึงเป็นเหตุปัจจัยของการที่เราซื้อเพื่อกินเงินปันผลไม่ใช่เป็นปัจจัยของการเติบโตสมมติถ้ามีคนพูดว่าเอ้ยจานหุ้นตัวนี้มันไม่เติบโตไม่เติบโตก็ช่างมัน ผมไม่ได้ซื้อเพื่อการเติบโตเฮ้ยจานตัวนี้มันไม่ค่อยซิ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการผมไม่ใช่ต้องการหุ้นซิ่งผมต้องการหุ้นปันผล คือ face to face สิ่งที่เราอยากได้ก็คือสิ่งที่เราควรปฏิบัติ มันไม่ใช่การที่เราบอกว่าสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราไปหันไปเชื่อคนอื่นเนี่ยหรือไปฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์ใดๆก็ตามซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ เหมือนที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆฟังหลายๆครั้งอะในการที่เราจะเดินทางจากสมมติกรุงเทพนะครับไปเชียงใหม่ อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยคุณเชียงใหม่มันไม่สนุกหรอกไปภาคใต้ดีกว่าแต่เป้าหมายคุณคือเชียงใหม่คุณจะไปภาคใต้เพื่อ เข้าใจสิ่งที่ผมพยายามอธิบายไหมแต่ถ้าเกิดคุณกำลังไปเชียงใหม่แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออไปเชียงใหม่ก็ดีนะตรงนั้นก็มีสถานที่อย่าลืมแวะด้วยล่ะเอออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ไปได้ หรือเราบอกเราจะขึ้นภูเขาแล้วเพื่อนบอกเอออย่าไปภูเขาเลยมันอันตรายไปลงทะเลดีกว่าในขณะที่คุณว่ายน้ำไม่เป็นคุณจะไปเพื่อ ใช่ไหม คือบริบทของแต่ละคนที่มีความต้องการมันค่อนข้าง แตกต่างกันด้วยประสบการณ์ด้วยทักษะความรู้ การใช้ชีวิตมันจึงทำให้เราต้องเรียบเรียงก่อน ก่อนที่เราจะออกเดินทางไกลเนี่ย ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรบ้างในการที่เราจะจากจุด A ไปถึงจุด B ได้อย่างราบรื่นปลอดภัยและประสบความสำเร็จในการเดินทาง การเดินทาง มันไม่ได้บอกว่าหนึ่งวันถึงสองวันถึงสามวันถึงแต่แน่นอนเราเคยพิสูจน์กันว่าถ้าเราเดินทาง ไม่พักเลยนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลากี่ชั่วโมงด้วยรถยนต์ยี่ห้ออะไร ด้วยการเติมน้ำมัน ออกเทนแบบไหน ถูกไหมวิ่งเส้นทางหลักหรือเส้นทางรอง มันก็เป็นเรื่องหนึ่ง scenario หนึ่งกับอีกคนหนึ่งก็เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เหมือนกัน แต่บอกว่า ก่อนที่จะถึงเชียงใหม่มันจะมีจุดวักแพะที่สวยเออ จุดวัก แวะพัก <laughs> ที่สวยงาม ควรจะถ่ายรูปก่อน หรือไม่ก็ควรจะเข้าที่ปั๊มนั้นแวะเติมน้ำมันก่อน เพื่อ เตรียมความพร้อมพอไปถึงที่พักปุ๊บจะได้เที่ยวต่อ อย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนนะอาจบอกว่าการออกจากบ้าน ก็ออกจากตีห้า นับไปอีกแปดชั่วโมงถึง หรือบางคนบอกผมไม่ชอบตีห้าผมชอบ สิบเอ็ดโมงพอถึงจะได้เย็นๆหรือบางคนบอกผมชอบไปดึกๆรถไม่ติดอากาศเย็นดีเปิดกระจกวิ่งสบายใจ คุณเห็นไหมว่าแค่การที่ผมบอกว่าขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ มันยังมีลักษณะของ ขั้นตอนและวิธีการไม่เหมือนกันแม้กระทั่งเราเป้าหมายเดียวกันว่าเป็นเชียงใหม่ หรือพูดง่ายๆก็คือสมมุติเราเล็งว่าเราจะซื้อหุ้นปันผล มันยังมีรูปแบบของการซื้อหุ้นปันผลที่แตกต่างกันออกไปอีกร้อยแปดพันเก้าเพราะว่าแต่ละคนมีความชอบและความสนุก ในการเดินทางที่แตกต่างกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคน หลงลืมแล้วผมก็เสียใจตลอด ในทุกๆการสอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วจนมาถึงยุคปัจจุบันก็ยังรู้สึกเสียใจ ที่หลายคนมักจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เป็นลำดับต้น พอถึงเวลาก็จะมาฆ่ากันฟันกันด้วยเรื่องของราคาหุ้นขึ้นราคาหุ้นลง จริงๆมันก็เป็นเรื่องสนุกที่เรา พูดถึงในเวลาที่ช่วงจังหวะมันขึ้นหรือลงมันได้ลุ้นมันได้มีความสนุก มันได้แบบได้ออกออกท่าออกทางนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นก็คือผมไม่มั่นใจว่าท่านได้ อยู่ในเกมที่ตัวเองได้สร้างไว้หรือเปล่าหรือว่ากำลังอยู่นอกเกมที่สร้างไว้ แล้ว กำลังประมาทหรือเผลอเลอกับสิ่งที่กำลังทำอยู่โดยไม่ได้กลับไปมองเป้าประสงค์หลักว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะไร อย่างนี้เป็นต้น ท่านไม่จำเป็นต้องไปเถียงใครด้วยซ้ำไม่ต้องไปถามใครด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องไหมมันจะถูกก็คือมันถูกตั้งแต่วันแรกที่มีการกำหนดแผน ถ้าถามว่าถูกหรือผิดต้องไปดูที่แผนว่าแผนคุณถูกหรือคุณผิดก่อนที่จะมาดูว่าซื้อหุ้นนั้นมันลงมันผิดหรือมันถูก เห็นไหมว่า สิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่จำเป็นต้องทำมันคือจำเป็นต้องทำก่อน หลายๆครั้งพอเวลาเราถามหลายๆคนว่า เอ้ยแล้วคุณซื้อเพื่ออะไรก็ซื้อเพื่อกินปันผลแต่พอ ไปดูในพอร์ตไม่ใช่เลย ผมก็งงอยู่ว่าแล้วมันกินปันผลตรงไหน หรือบางคนบอกซื้อเพื่อการเติบโตผมไปดูแล้วเออมันก็ไม่เห็นจะโตตรงไหนไม่เห็นจะเป็นหน้าตาของหุ้นที่เติบโตอะไร ก็เลยแบบ ค่อนข้างมั่นใจว่า ส่วนใหญ่ ไม่ได้มีการปฏิบัติ เป็นไปตามรูปแบบที่วางแผนเอาไว้ หรือในอีกทางหนึ่งก็คือไม่มีแผนตั้งแต่แรกก็เลยไม่รู้จะปฏิบัติอย่างไร ก็เลยเชิญชวนเชิญชวนแล้วก็ชักนำ หลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้กำหนดแบบแผนที่ชัดเจน เคยไหมที่คุยกับตัวเองได้แบบ สนิทใจแล้วก็ตกผลึกได้อย่างดีว่าฉันจะเป็นนักลงทุนแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ใจมันก็อยากจะมีแบบว่าไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ถือว่าแปลกอะไร แต่มันต้องมี จุดที่เป็น คอหลักก่อน จุดที่สามารถอ้างถึงได้เวลาเราแบบ อยากจะทำอะไรก็คืออันนี้นี่คือ เรื่องหลักที่เราจะทำส่วนไอ้เรื่องย่อยๆจะไป สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อันนั้นไม่นับเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบฉันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากมันเป็นสิ่งแค่สร้างความสนุกให้กับชีวิตเฉยๆแต่สิ่งที่มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตต่างหากมันเป็นสิ่งที่เราต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ผมเองได้ดู ตรวจดวงชะตาไปทั้งหมดสามสิบคนเนี่ยผมคัดเหลือสิบห้าคน เนื่องจากว่าก็มีคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ส่งดวงชะตามาให้ก็คือไม่ได้ตอบอีเมลกลับมาผมก็ทำการคืน ticket กลับไปให้เรียบร้อยนะครับผมคืนกลับไปเรียบร้อยแล้ว กับอีกหลายๆคนที่ไม่ได้ส่งคำถามมาผมก็แค่พูดถึงพื้นดวงชะตา ถูกผิดผมก็ไม่ทราบผมก็ว่าไปตามตัวเลขและความรู้สึกที่ผมรับได้ กับอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งคำถามมาซึ่งส่วนนี้แหละส่วนที่คนที่ตั้งคำถามเนี่ย เป็นส่วนที่ผมมีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจ ตกใจตรงที่ว่ามีหลายคนที่พยายามถามเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาโชคลาภ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับผมนะ เอ่ออาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุว่าท่านอาจจะไปดู หรือไปตรวจดวงชะตากับหมอดูท่านใดมาก็แล้วแต่ แล้วก็บอกว่าเออดวงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนบ้าง ดวงนี้นะเป็นดวงที่จะต้องทำงานหนักอ่ะ ถ้าไปลงทุนอะไรเงี้ยก็อาจจะเสียหายอะไร ไม่เหมาะ แล้วผมก็ได้ตอบทุกคนไปเรียบร้อยแล้ว ในอีเมลนะครับตอบเหมือนกัน ตอบด้วยความรู้สึกที่เป็นห่วงนะ ว่าการลงทุนมันเหมาะกับทุกคน ที่มีทุน สั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยคือการลงทุนมันเหมาะกับทุกคนที่มีทุนหมายความว่าถ้ามีตังก็ลงทุนได้ถ้าไม่มีก็ต้องไปหาตังมาก่อน very simple เป็นเรื่องที่แบบ จับชนกันอะง่ายก็คือคุณจะเป็นนักลงทุนได้คุณก็มีตังค์ไม่มีตังค์ก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันอาศัยตังค์มันไม่ใช่อาศัยแรงถ้ามีแรงมันก็ลงลงแรงไม่ได้มันต้องลงเงิน แต่ว่าการลงเงินเนี่ยมันเป็นการลงเพื่ออะไร เพื่อ กำหนดรูปแบบของการลงทุนให้ชัดเจนก่อนถ้าเราคิดว่าการลงทุน ในตลาดทรัพย์ก็คือการเดินเข้าบ่อนนั่นไม่ใช่เรียกการลงทุนนั่นคือการพนัน ในตัวเลขที่มีการขึ้นหรือการลงมันก็คงไม่ต่างกับไฮโลแหละแทงว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงถามว่ามันมันมันแย่มันก็ไม่ได้แย่มันก็สนุกดีแล้วบางคนก็อาจจะยึดถือมันเป็นอาชีพได้เพราะอาชีพนักพนันผมก็เห็นมี คนที่ทำอยู่เหมือนกันแต่ประสบความสำเร็จหรือไม่ผมไม่รู้ แล้วส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนักพนันที่ประสบความสำเร็จก็มักจะเอากลโกง มาอธิบายย้อนหลังเสมอหลังจากที่พวกเขา ถึงระดับที่เขาสบายแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าอ๋อมันมีกลโกงแบบนี้นะครับ มันมีการซ่อนไพ่ครับ มันมีแม่เหล็กครับ มันมีนู่นมีนี่มีนั่น ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่ในตลาดในลักษณะที่พนันกับเรื่องของราคาผมก็พูดได้เต็มปากว่ามันก็มีหลักการของการโกงกันอยู่ มันมันทำได้ แต่ใครจะมาพูดล่ะ เพราะว่าในที่การพนันถ้าคุณพูดคุณก็โดนจับ แย่สุดก็คือโดน หมกนั่งยาง แต่ในตลาดหุ้นถ้ามันแย่สุดคุณก็โดนปรับ ปรับเท่าไหร่ล่ะเอาก็ตาม ที่กฎกติกาตลาดทรัพย์บอก แต่ถ้าจับไม่ได้ก็คือไม่ไม่เห็นไม่เห็นก็คือไม่มี ไม่มีก็คือไม่ใช่ จบ แต่ว่าในสายของการลงทุนที่เป็นการลงทุนในเชิงของการมุ่งเป้าไปที่ทุนของบริษัทจริงๆ เขาก็จะเรียกคนประเภทนี้ว่าเป็นนักลงทุน ในธุรกิจ เราอยากลงทุนในธุรกิจเราก็ต้องรู้ว่าธุรกิจนั้นเขาทำหน้าที่อะไร ฉะนั้นเมื่อท่านมีเงินแล้วท่านก็ต้องเรียนรู้ ดวงมันเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าคุณรู้หรือคุณไม่รู้ ถูกไหมครับ โชคลาภมันจะบอกเราเหรอว่าเออคุณมีโชคคุณได้เรียนรู้ธุรกิจนี้ คุณไม่มีโชคคุณก็เลยไม่ได้เรียนรู้ธุรกิจนี้มันไม่ใช่ ฉะนั้นโชคลาภ หรือดวงกับการลงทุนมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน แต่ มันอาจจะมีเหตุที่เกี่ยวข้องกันยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะมีชะตาที่พาคุณไปหาคนที่มีความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการลงทุนเฉพาะทาง และ ด้วยดวงชะตานั้นที่นำพาไปจึงทำให้คุณเกิดปัญญา คุณได้เห็นแนวทางในการเรียนรู้ และคุณได้สร้างระบบในการลงทุนเป็นของตัวเองและมีการฝึกฝน มีการหมั่นภาคเพียร อย่างสม่ำเสมอจนคุณได้เห็นหรือคุณได้พบกับความสำเร็จในการลงทุนในอนาคต นี่คือเรื่องราวของมันมากกว่า ดวงชะตานี่คือการจับความสัมพันธ์ หรือการสร้าง connection จากหนึ่งไปเจอสอง สองไปเจอสาม สามไปเจอสี่ แล้วทุกคนก็จะบอกอ๋อนี่มันเรื่องบังเอิญจริงๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมันเป็นเรื่องที่ดวงชะตามันนำพาไป เมื่อถึงเวลาของมันมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่เมื่อไรก็ตามที่ท่านบอกว่า ดวงฉันไม่ดีเพราะฉันซื้อหุ้นแล้วฉันขาดทุนเสมอ เป็นเรื่องที่ ผิด อย่างมากเพราะว่าการลงทุนคุณจะต้องขาดทุนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าถามผมว่าเอ้ยถ้าเกิดดวงไม่ดีแล้วขาดทุนเนี่ยโอ้โหผมนี่แม่งโคตรดวงไม่ดีแบบ โคตรจะไม่ดีโคตรโคตรโคตรจะไม่ดีเลยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงผมซื้อทีไรผมก็ขาดทุนตลอด แต่ว่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของดวงผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ตลาดมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเมื่อฝนจะตกมันก็คือตกเมื่อแดดมันจะออกมันก็คือแดดออก มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ตามสภาพ ของระยะเวลาของมันช่วงปัจจัยเศรษฐกิจการเมืองการลงทุน ระหว่างประเทศและในประเทศ คำถามคือเอ้าทำไมบางคนอ่ะเขายังได้แบบกำไรดีในช่วงที่มันไม่ดี ผมก็ต้องถามว่าแล้วคุณอยู่กับเขาตลอดเวลาไหม คุณใช่พ่อคุณใช่แม่คุณใช่คุณใช่ภรรยาคุณใช่สามีเขาไหมคุณใช่ลูกเขาไหม คุณรู้ไหมว่าตื้นลึกหนาบางเขาทำอะไรแล้วเขาประสบความสำเร็จเขาอาศัยปัจจัยอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พูดออกมาเนี่ย มันมีความในที่ซ่อนอยู่ในใต้ มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเป็น อีกหลายเรื่องก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราเคยรู้เกี่ยวกับเขาไหม หลายๆครั้งผมฟังแล้วผมก็รู้สึกคุณรู้จริงเหรอ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงเหรอคุณเชื่อเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แบบจุดไม้ขีดติดปุ๊บไฟไหม้เรียบร้อยจบ happy ending ใช่เหรอ คิดคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเหรอถ้ามันง่ายขนาดนั้นทุกคนในประเทศนี้รวยด้วยการลงทุนในตลาดหุ้นหมดแล้ว มันไม่ง่าย แล้วทำไมพวกนั้นก็ถึงหรือคนเหล่านั้นเขาถึง ทำให้รู้สึกเหมือนมันง่าย ผมก็ตอบไม่ได้ครับเพราะผมก็ไม่รู้ แล้วผมตอบได้เลยว่าผมก็ไม่อยากรู้ เพราะผมไม่มีทางรู้หรอก ถ้าผมไม่ใช่คนที่แบบ อยู่ติดตัวเขาอะผมไม่มีทางรู้แน่นอน ฉะนั้นผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะแล้วผมก็กล้าบอกด้วยว่า ไม่ต้องเชื่ออะไรมาก คุณลองด้วยตัวคุณเองก่อน ถ้าคุณทำได้ และด้วยวิธีใด ก็ขอให้จงมั่นใจว่าควรจะใช้วิธีนั้นและเดินหน้าต่อไป ง่ายๆแค่นี้เลย ฉะนั้นแผนหรือว่าการลงทุนในแต่ละคนเนี่ย มันย่อมมีการดีไซน์รูปแบบออกมาที่แตกต่างกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราพยายามทำเรื่องปกติไม่ให้เป็นเรื่องปกติเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละมันก็จะเพี้ยนไปหมดเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะบอกว่าเรา ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเราจะไม่ตาย สัจธรรมมันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือเราต้องตาย ต่อให้สักวันหนึ่งมีคนบอกว่าค้นพบยาอายุวัฒนะ สามารถยืดอายุเวลาเราได้อีกประมาณพันปีคุณคิดว่าภายใน หนึ่งพัน ปีทุกอย่างมันจะไม่มีเสื่อมหรอ หรือการแตกสลายหรือการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการ พัฒนาไปสู่เรื่องอื่น เลยเหรอ มันจะมีความเสื่อมเกิดขึ้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันหนีกฎกติกาเรื่องนี้ไม่พ้น มันหนีความเป็นธรรมชาติไม่พ้น แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ เราอย่าไปสนใจเรื่องพวกนั้นเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ เราก็ใช้ความเป็นปกตินี่แหละบริหารความเสี่ยงในความเข้าใจของเราให้มันเป็นไปตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นที่มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ทำแบบนั้นไปก่อนทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนส่วนที่เราทำไม่ได้เราก็อย่าพยายามที่จะไปบังคับหรือไปฝืนมัน เพราะมันจะทำให้เรา ทำสิ่งที่เกินตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสิ่งเนี่ยทำสิ่งในสิ่งที่เกินตัวเมื่อนั้น มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ออกมาแย่กว่าที่ท่านคาดผมยกตัวอย่างเช่นท่านมีน้ำหนัก สามารถที่จะ ยกของได้ สิบกิโลแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเผลอไปหยิบหรือไปยกของที่มีน้ำหนักสิบห้ากิโลขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้นโอเคท่านอาจจะยกได้แหละแต่สิ่งที่ตามมาก็อาจจะทำให้กระดูกบางส่วนที่เป็นกระดูกสันหลังท่านเคลื่อนก็ได้ แต่ถ้าหากท่านยกได้สิบกิโลแล้วท่านบอกท่านอยากยกได้สิบห้ากิโลต้องทำยังไงเรื่องนี้สำคัญกว่า ก็ไปหาอีกคนหนึ่งมาช่วยยกไหม ง่ายไหมครับง่ายหรือไม่ท่านก็บอกว่าไอ้สิบห้ากิโลนั้นฉันไม่ยกเว้ยกูจะยกแค่สิบกิโล ก็ได้ใครจะไปว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของเราใช่ปะ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดท่านถูกบังคับอ่ะเฮ้ยไม่ได้อยู่ต้องยกสิบห้ากิโลถึงแม้อยู่ยกสิบกิโลแล้วคุณจะทำไง คุณก็ต้องแบ่งยก เรื่องง่ายๆเป็นสองเที่ยวไงรอบแรกก็เอาไปก่อนสิบโลอีกรอบหนึ่งค่อยมาอีกห้าโล หรือไม่คุณก็ไปหาวิธีการเพาะกล้ามเนื้อมาให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น ไปหาเครื่องไม้เครื่องมืออื่นใดก็ได้ที่เข้ามาช่วยในการ ผ่อนแรง คือคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราทำอะไรได้และเราทำอะไรไม่ได้ เราจะได้เข้าใจว่าอันนี้คือเหนือจากความสามารถของเราเราต้องทำอย่างไรถ้ามันจะเหนือกว่าตรงนั้น จะได้รู้วิธีการที่แน่นอนนะครับ